เออจะบอกว่าเวลากดถ่ายอ่ะเสียงพี่นนท์เวลาพูดอ่ะไม่ได้ยินหรอก มันจะได้ยินแต่เสียงไอ เหมือนตอนนั้นอ่ะที่พี่นนท์พูดว่าอะไรวะ คิดว่าง่ายอ่ะ แล้วก็ไปโพสต์เนาะ ชื่อห้อง Berserk Mode โห นนท์ <laughs> มาแล้ว โอ้ระดับนี้ละ เรื่องตายนี่ขอให้บอก เลือดแทงนี่60,000ใช่ไหม
Grabbing a shot.
สุดยโอ้โห กูบ้าแล้ว ไอ้ทำเดียนทำไมอ่ะ
Are guns even gonna work against this?
ที่รักที่รักที่รัก อ๋อ โอ๊ย พอเขาเดือด เว้ยเว้ยเว้ยแทงวินวอล์ก
Down! Help!
เว้ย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  เว้ยเว้ยเว้ย
Here comes the fire, you sons of bitches. Reloading.
เว้ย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  ปอติ๊กตึงมาแล้วปอติ๊กมาแล้ว รักกระสุนระเบิดรักทำร้ายตัวเอง
Reload.
อ้อยอ้อย อีคืออีคือ โอ้ย
Michelle! Grabbing a shot.
โอ้ย จอมืด โอ้ย
Reloading!
กูบ้าแล้วอ้า ไอ้ ช้าจ้า ว้าว
This is going to hell real fast.
I'm a reload.
นุยส์มาแล้วนุยส์
Reload.
อีคืออีคือโอ้ย โอ้ย ช้าเกิน
Hey, watch out, man. That thing charges. Can't do this on my own. Give me some help.
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
Reload.
ไหนวะ
Reloading.
Your side. It's all right.
Grabbing a shot.
ว้าว อ้าว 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 ว้าว ยังไงนะยังไง โอ้โหเนี่ยเราแทงเลือด60,000พระเจ้า กูยิงกันขี้หักใน
Quiet. Listen. Turn it.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าแอบอ้างเลย โอ้ยแม่มาอีกแล้ว โอ้ยแมม แมมเลย แต่กูจะฟันแทงให้ฟันหลอเลย โอ้ย โอ้ย
That is a big ass zombie.
โอ้หนักหนัก <laughs> มัน ฟันไข่แทง
Down. I owe you one.
อะไรวะ BerserkMode มันจริงๆ เอามาอีกเด้ แต่กูจะบ้าไม่ให้เลือดหมด
Heads up.
เสร็จงานรับตังค์เสร็จงานรับตังค์
Reloading!
ไม่หรอก
This stuff. Reload.
<laughs> ก็เป็นไฟขึ้น โอ้ยวิ่งเข้าไปกูติดไฟขึ้นแล้ว <laughs> เฮ้ยร้อนก้น จะบ้าไปไหน